สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีกุมภ์ ประจำเดือนมีนาคม 2567 หรือปี 2024 การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่การเงินเข้ามาอยู่ใบแรกนะคะ ก็เป็นเดือนที่น่าจะเกิดโอกาสนะ เพียงแต่ว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนที่มีไพ่เสียหายค่อนข้างเยอะนะ คนที่เกิดราศีกุมเนี่ยอาจจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างถูกกดดันนะคะ หรือว่าต้องระวังเรื่องของปัญหาความใจร้อนเรื่องของอารมณ์ความขัดแย้งต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ง่ายนะ ไม่งั้นมันจะไปกระทบกับการเงินที่มันเกิดโอกาส มันก็จะทำให้สูญเสียโอกาสนะ ฉะนั้นเรื่องของความใจร้อน เรื่องของการทะเลาะวิวาทต่างๆนี้ต้องหลีกเลี่ยงเลย แล้วบางคนอยู่ในช่วงที่มีปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความด้วยนะคะ คือมีโอกาสเข้ามาละ แต่เราแบบต้องไปแบบ ถูกควบคุมความประพฤตินะคะทำให้สูญเสียโอกาสก็ได้นะ ฉะนั้นน่ะในเรื่องของนะคะปัญหาด้านนี้นะคะ ต้องระวังให้มากที่สุดนะคะ ตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายเนี่ยนะเป็นตำแหน่งเสียหายนะ ฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการเงินนะคะ หรือว่าปัญหาความไม่เข้าใจกันจะค่อนข้างเยอะ รวมถึงผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะ อาจจะมีปัญหาสุขภาพก็ได้ อาจจะเป็นคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดปัญหาค่าใช้จ่ายแหละ อันนี้เราก็ต้องระวัง ตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้นะคะอาจจะเข้ามากดดันบ้างหรือเข้ามาเร่งรัดนะกับเรื่องงานบ้างนะ แต่ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่เข้ามาส่งเสริมดวงนะคะ เพียงแต่คนที่เกิดราศีกุมเองอาจจะต้องเข้าไปนะปรับความเข้าใจนะคะ หรือต้องเข้าไปขอความช่วยเหลือนะคะ หรือประสานงานในตำแหน่งนี้ให้เยอะหน่อย จะทำให้เรื่องของปัญหาต่างๆนะคะ ได้รับโอกาสหรือว่ามีคนเข้ามาแก้ไขปัญหาให้ ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้า ถ้าอยู่ในช่วงที่มีการโยกย้ายบ้านโยกย้ายร้าน อันนี้มองว่าเป็นสถานการณ์ หรือว่ามีการปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมนะคะ มันก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ถ้าเดือนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ก็จะมีปากเสียงกันภายในครอบครัว รวมถึงนะเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ก็จะค่อนข้างเยอะนะคะ ในเรื่องของตัวบ้านหรือตัวร้านด้วยนะ ฉะนั้นในเรื่องของ การรักษาความปลอดภัยนะคะ จะต้องมีนะคะ แล้วก็จะต่อเติมหรือทำอะไรในช่วงนี้ ก็ต้องพูดคุยกับช่าง หรือว่าต้องควบคุมเรื่องของการเงินหรืองบประมาณให้ดีด้วยนะ แล้วคนในครอบครัวอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกาย คนที่เกิดราศีกุมอาจจะต้องกลับไปดูแลบ้านให้ดีของแตกของร้าวหรือของที่ไม่ได้เกิดประโยชน์ ให้นำไปทิ้งให้หมด เก็บกวาดบ้านทำความสะอาดนะคะ แล้วทำบ้านให้เกิดความสว่าง ทำบ้านให้เกิดความสะอาดนะคะ จะดึงดูดทรัพย์กับเรื่องของการเงินมากยิ่งขึ้น อันนี้การเงินมันเก็บไม่อยู่นะ รวมถึงนะคะ อาจจะทำให้เรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ค่อนข้างเยอะด้วย มันเป็นอะไรที่คนในครอบครัวไม่เหลือเงินเลยอะนะ ฉะนั้นอาจจะต้องแบบไปดูแลตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยให้ดี บ้านดีนะ ก็ส่งเสริมดวงผู้อยู่อาศัยนะคะ และตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะ ถือว่าส่งผลดีนะคะ ญาติจะเข้ามาให้การสนับสนุนกันนะคะ อาจจะเข้ามามากกว่า1คนเนี่ยนะ ก็ถือว่านะคะ จะเข้ามาส่งเสริมดวง ในตำแหน่งของบริวารลูกน้องนะจะได้คนซื่อสัตย์หรือคนเก่งนะคะเข้ามาช่วยงานค่ะในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะเป็นเดือนที่จะมีข่าวดีนะคะตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานต้องระวังจะมีปัญหาการทำงานนะคะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะทำให้เรื่องของการทำงานนะคะไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรหรือว่าเพื่อนอาจจะมีปัญหาสุขภาพหรือเกิดเหตุกระทันหันก็ได้ทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆนะคะไม่ค่อยที่จะราบรื่น ในตำแหน่งของการช่วยเหลือนะคะเดือนนี้ยังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลืออยู่นะคะแต่คนที่เกิดราศีกุมเองก็ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์หรือต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะการทำงานในช่วงนี้นะของคนที่เกิดราศีกุมนะคะถือว่านะอาจจะมีปัญหาให้ต้องแก้ไขหรือว่ามีเรื่องของภาระค่อนข้างมากนะคะหรือต้องระวังอยู่นะคะเพราะมีตำแหน่งของไพ่เสียหายนะเข้ามาเคลื่อนไหวด้วยหรือว่าการเคลื่อนไหวกับเรื่องงานต่างๆมันก็ยังต้องระวังให้มากที่สุดเพราะว่าเดือนนี้ก็ยังเห็นอิทธิพลของไพ่การแบบให้หยุดงานอะไรประมาณนี้นะคะหรือว่าการเคลื่อนไหวเรื่องงานเรื่องธุรกิจต่างๆนี่นะคะก็ยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะแต่ว่าพอเข้าไปสู่กลางเดือนถึงปลายเดือนไปแล้วนะคะการทำงานหน้าที่จะราบรื่นมากยิ่งขึ้นรวมถึงจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะหรือเข้ามาแก้ไขปัญหากับเรื่องงานให้กับคนที่เกิดราศีกุมโดยเฉพาะบางคนอยู่ในช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงานต้องอดทนหรือต้องพยายามให้เยอะคนไหนที่กำลังอยู่ในช่วงที่กำลังขอนะคะใบอนุญาตนะคะกับเรื่องของการทำงานหรือวิชาชีพนะคะก็ต้องอดทนหรือต้องแสดงศักยภาพให้มากหน่อยนะคะก็จะทำให้เรื่องของการทำงานนะคะยังไงก็ยังเกิดโอกาสแหละแต่ถ้าถามว่าเดือนนี้งานหนักงานเหนื่อยไหมคือมันมีอิทธิพลของไพ่ที่นะค่อนข้างที่จะมาสร้างความว้าวุ่นใจกับเรื่องงานเนี่ยแล้วก็ตำแหน่งของเพื่อนด้วยตำแหน่งของหัวหน้าด้วยนะก็ยังเป็นตำแหน่งที่เสียหายนะก็เลยทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆนะคะยังต้องนะคะขยันให้เยอะนะคะแล้วก็ต้องอดทนให้มากสักนิดนึงในช่วงนี้นะคะส่วนเรื่องของการเงินในขึ้นไพ่7เหรียญ1เหรียญถือว่ารายได้ดีนะคะการเงินถือว่ามีโชคนะคะแต่เดือนนี้จะเป็นเดือนที่หมุนจ่ายเยอะนะคะรวมถึงนะคะในตำแหน่งของตัวบ้านนะคะตำแหน่งของตัวร้านตำแหน่งของเพื่อนนะหรือว่าคู่ครองคนรักหรือว่าญาติพี่น้องเนี่ยนะคะรวมถึงนะตำแหน่งของผู้ใหญ่เนี่ยนะคะยังเป็นตำแหน่งที่เข้ามาสร้างปัญหากับเรื่องของการเงินอยู่ฉะนั้นนะคะในเรื่องของการเงินช่วงต้นเดือนนะคะยังเป็นต้นเดือนที่เกิดโอกาสกับเรื่องของการเงินนะแต่ยังใช้จ่ายเรื่อยๆนะเพราะมันมีอิทธิพลของค่าใช้จ่ายเข้ามาตั้งแต่ต้นเดือนแต่มันยังมีรายได้ทำให้เรายังสามารถที่จะใช้จ่ายไปได้นะคะแต่พอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายจะมากกว่าช่วงต้นเดือนอีกนะคะเพราะรายได้อาจจะลดลงหรือการเงินที่เราได้มาตั้งแต่ต้นเดือนเราใช้ไปหมดแล้วพอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วมันก็เลยทำให้เรื่องของการเงินเนี่ยค่อนข้างนะคะไม่เกิดสภาพคล่องแล้วแล้วก็อาจจะเกิดปัญหาติดขัดค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฉะนั้นเรื่องของการเงินอยากให้วางแผนที่ดีละกันแล้วก็ไม่อยากให้เคลื่อนไหว ในเรื่องของการเงินอะไรในช่วงเดือนนี้มากนะคะต้นเดือนนี้รายได้ได้มาแล้วต้องรู้จักบริหารหรือจัดเก็บให้ดีส่วนกลางเดือนไปแล้วเนี่ยนะคะไม่ควรลงทุนอะไรไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินนะคะควรที่จะหลีกเลี่ยงแล้วก็ถ้ามีความคิดที่จะต่อเติมบ้านหรือปรับปรุงร้านนะคะควรที่จะวางแผนการเงินนะคะให้รอบคอบนิดหนึ่งไม่งั้นการเงินมันจะบานปลายนะคะแล้วก็ยังมีดวงที่อาจจะถูกหลอกถูกโกงถูกปรับด้วยแล้วก็บางคนมีปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความหรือแม้แต่นะคะเรื่องของการค้ำประกันต่างๆนะคะก็ยังต้องหลีกเลี่ยงนะสำหรับคนที่เกิดราศีกุมนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่ยังโสดนะคะมองว่ามีอิทธิพลของไพ่ความรักนะอาจจะเป็นรักต่างวัยนะหรือว่าอาจจะมีคนเข้ามามากกว่า1คนนะคะแต่ความสัมพันธ์นะคะที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้มันยังมีปัญหาอยู่คนโสดควรที่จะคบกันเป็นเพื่อนไปก่อนนะคะเพื่อที่ในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆนะคะจะได้พัฒนากันได้ยาวมากขึ้นส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นความรักที่ดีนะช่วยกันดูแลลูกนะคะหรือว่าเป็นความรักที่ยังรักกันแต่เดือนนี้มันมีปัญหาหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินด้วยเรื่องของผู้ใหญ่ด้วยเรื่องของปัญหาต่างๆที่เข้ามากระทบกระทั่งนะคะอาจจะทำให้เรื่องของความรักนะคะมีปัญหากันได้ง่ายนะฉันต้องไปปรับกันให้มากโดยเฉพาะนะคะในช่วงกลางเดือนไปต้องรอบคอบเรื่องของปัญหาการมีปากเสียงกันโดยเฉพาะเรื่องของการเงินต่างๆนะคะก็อาจจะต้องระวังนิดนึงแล้วก็บางคนมีปัญหากับเพื่อนของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะฉันนะคะต้องปรับกันให้เยอะค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะก็ต้องระมัดระวังค่ะเพราะว่าอาจจะมีเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปวดเหงือกปวดฟันปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่านะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่วงล่างด้วยนะคือคุณสุภาพสตรีคือมดลูกช่วงล่างคุณสุภาพบุรุษก็อวัยวะสืบพันธุ์ หัวใจความดันนะคะระบบนะคะทางเดินหายใจสมองและปลายประสาทนะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตาคนไหนนะคะที่กำลังตั้งครรภ์อยู่นะต้องระมัดระวังเรื่องของการแท้งบุตรนะคะต้องดูแลตัวเองให้มากหน่อยแล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดราศีกุมอย่างเดียวผู้ใหญ่ด้วยนะแล้วก็นะคะเพื่อนนะคะหรือว่าญาติพี่น้องนะคะอาจจะมีปัญหาสุขภาพนะคะซึ่งอาจจะต้องไปเตือนกันให้มากในช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องหาเวลาไปตรวจสุขภาพนะคะแล้วก็นะคะหาเวลาไปทำบุญนะคะไปสะเดาะเคราะห์นิดนึงนะจะทำให้ดวงชะตานะคะส่งผลดีมากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกงานยังไงก็ยังเกิดโอกาสนะคะเพียงแต่คนที่เกิดราศีกุมต้องเข้าหาผู้ใหญ่ให้มากหน่อยนะจะทำให้เรื่องของการทำงานนะคะส่งผลดีมากยิ่งขึ้นส่วนเรื่องของการเงินนะคะไพ่แสงสุขอาจจะเตือนว่าอย่าไว้ใจคนง่ายไม่อย่างนั้นนะคะอาจจะถูกหลอกถูกโกงหรือถูกทรยศหักหลังกับเรื่องของการเงินได้ค่ะส่วนเรื่องของความรักนะคะไพ่แสงสุขบอกนะสำหรับคนโสดก็มีดวงที่จะพบรักที่เป็นคู่กันแต่ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นยังไม่ใช่ความรักที่จริงจังอะไรนะคะเป็นความรักนะคะที่ ความสัมพันธ์ชั่วครั้งชั่วคราวอะนะคะหรือยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังต้องระวังอยู่สำหรับคนโสดโดยเฉพาะเวลาคบหาใครแล้วมันมีความลึกซึ้งกันได้ง่ายนะคะอันนี้ต้องระวังนิดนึงหรือคนที่เข้ามายังไม่ใช่คนที่รักเราจริงเป็นคนที่เข้ามาหาผลประโยชน์หรือต้องการเข้ามามีความลึกซึ้งนะคะแค่นั้นนะฉันต้องรอบคอบส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาต้องระมัดระวังปัญหานะความรักหรือการนอกใจนะคะอาจจะเกิดขึ้นนะนี่ต้องรอบคอบนิดนึงสุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะให้ระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศีรษะค่ะแล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของฝ่ามือนะคะฉะนั้นนะคะก็ต้องดูแลตัวเองให้มากนิดนึงนะคะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ